วันนี้ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่เช้า วันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน ดูบรรยากาศจ้า บรรยากาศโคกยามมื้อเช้า ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา สวยงามบ่จ้านี่ สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกเด้อจ้านี่ หน่อไม้ ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งหน่อไม้เถาะจ้ามื้อนี้ มันยาวแล้วบ่นี่ พาชมบรรยากาศเด้อมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศเช้า อันนี้ป่าเห็ดจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งเห็ด สิพ้อบ่น้อเห็ดก็ได้ ย่างเข้ามาตั้งไกลแล้ว ตั้งโดนแล้ว ยังบ่ทันพ้อจักดอกอยู่พี่น้อง บ่เคยเข้ามาจักเทื่อป่านี่ เดี๋ยวสิแวะพาไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน เอา หน่อไม้ข้อยคือบ่ทันมีหน่อ คือแม่นมันยาวแล้วเด้ ข้อยบ่ได้เข้ามาจักเทื่อ เด้พี่น้อง <laughs> เห็นแล้วมีตังว่าหน่อหนึ่ง บ่ทันยาวเทื่อ แกงบ่ทันได้ มาเบิ่งก็มีตังว่าหน่อหนึ่ง เห็ดก็บ่พ้อพี่น้อง มื้อนี้คือบ่หมานแท้ เข้าป่าน่ะ <laughs> เข้าป่าหาหน่อไม้ว่าซั่น ก็บ่ได้หน่อไม้จักหน่อ พามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งเด้อจ้ะ สดชื่น สดชื่น สดชื่นยามเช้า อากาศดีมาก น้องเอ้ย เข้าป่าก็ระวังเด้อ ทหารเสือสองตัว นำก้นตลอด เข้าป่าก็ระวังเด้อจ้ะ ยุงลายหลายหลายยามนี่ ระวังเจ้าของเด้อ จักหน่อยสิเจ็บสิเป็นสิป่วย ด้วยความปรารถนาดีเด้อจ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเลาะใหม่